กล่องสุ่มร้อยเก้าเก้า แกะเลยนะ มาลุ้นกันเลยนะ แกะแล้วนะ แวบ เฮ้ยของพัง แป๊บนะ เปิดแล้ว มีอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ใบรายการ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ที่มาร์กหน้า หนึ่งอัน แล้วก็ ตัวนี้ มาร์กหน้า หรืออะไรไม่รู้ โอ้โห ชิบหาย
อะไร
คิดว่าอะไร ตาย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 
ยาลด
ฮะ
กาแฟ
รู้ได้ไง
กล่องสีแดงนี่
ใช่แล้วล่ะ
<laughs> ก็อ่านในในในบิน
ในใบรายการ
เออมันจะมีเขียนอยู่
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม โอ้ มาร์กหน้า สามรายการ
อ่า
นี่
โอโกโก้ โกโก้ของสอดอ
โกโก้ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว เหลือแต่กล่องไม่ได้อะไรเลย
หมดแล้วฮะ เหลือแต่กล่องได้กี่อย่างอ่ะ
สามอย่าง นี่
โอเคกล่องสุ่มร้อยเก้าเก้านะคะมีแค่นี้เลยไม่ได้อะไรเลย
ไปแล้วไม่ได้อะไรเลยแค่เนี้ย เดี๋ยวรอลุ้นดีกว่า รอลุ้นของพิมพ์ริพาย คลิปหน้า
กล่องสุ่มพิมพ์ริพายห้าร้อยห้าสิบห้านะคะรอ
โอเคไปละ
โอเคบ๊ายบาย
ได้แล้วนะ สามอย่าง